แล้วจะทำไม นะ ฉันของฉันไม่น่าไป ได้ยก นะ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในเกม พับจี นะครับตอนนี้เรากำลังจะใกล้เวลาเริ่ม ถล่มแมตช์โหมดยากแล้วเฮ้อเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราสนับสนุนรายการ ที่วันนี้เราจะต้องเล่น พับจี เพราะว่า วันนี้เราจะเล่นแบบโหมดความมันโหมดยากเปิดเมื่อไหร่เปิดโหมดกระสุนปืนเต็มที่เมื่อนั้นแม็กซ์เต็มที่แล้วทุกที่จะกลายเป็น ที่หัวร้อนสำหรับโหมดความยากเฮ้อเอาละครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ โอเคสวัสดีครับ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  สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับครับ เอาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาเลยครับมาเลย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 โอเค อ้าวอ้าวพร้อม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 ไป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  มาไป เริ่มติดตาม วันนี้เราจะลงโหมดล่างสุดเลย ล่าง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 ลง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  อ้าวลงสิครับลงสุดเลยลงสุดเลยลงสุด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  อืม โอ้โหเปิดมาอย่างเทพผมมาอย่างเทพเทพสิครับรออะไรล่ะกูชอบมากเลย เชี่ยเอาละ เอามามา นี่ก็เปิดแล้ว ตอนนี้เพื่อนลองเก็บกระสุนต่อไปนะครับ ตอนจากนี้เราก็จะมา เปิดพลังโหมดครับ เปิดโหมดครับเปิดโหมดเปิดโหมดเปิดโหมดฆ่าทิ้งทุกที่ครับ ฆ่าทิ้งทุกที่ทั่วไปหรือฆ่าทิ้งทุกที่ทุกมองไม่เลย เดี๋ยว ผมมานี่ครับไอ้เหี้ยมี อะไรครับอะไรครับเนี่ย เนี่ยเกี่ยว เอ้า ลองพยายามไม่ขึ้นเหรอ ไม่เป็นไรช่างมัน ขอโทษนะครับปืนมันลั่นนะปืนมันลั่น โอเคโทษทีนะปืนมันลั่น ปืนตูลั่นครับ ก็เสร็จโตดิ เอาละครับเอาละครับเอาละครับทีนี้ครับมาครับมามาต่อเลยครับ ตอนนี้เราขึ้นมุมสูงขึ้นมุมสูงขึ้นมุมสูงก่อน อ้าวเจอใครไม่เจอมาเจอรถ ขับล่อเลยว้าว มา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 ฟังเพลงก่อนเจอเฮ้ยโอ้ย เออ อืม มึงสาดกระสุนมากูก็สาดกลับดิสัตว์มึงอะไรมึงอะไรเชี่ยอะไรกูสัตว์ ยิงกูเหมือนหมาเลยเฮีย เย็ดแม่ย่อยเฮีย กลับมา เฮ้ยเฮีย หมอโอ้โหไอ้เฮียอยู่ใกล้กูเอง ชิบหายแล้วกูเฮ้ยเฮ้ย กูเหยียบไม้เลย ตอนนี้ผู้รอดชีวิตมีห้าสิบคน ไอ้ห้าสิบคนนี้ใครจะเป็นฝ่ายรอด เรามาลุ้นกันเฮ้ย เอ้ยเหี้ยแม่สัตว์เอ้ย ล่อแม่งเลยอ้าวมาถึงเสร็จกูล่อสิครับ มึงสาดกระสุนมากูก็สาด ระเบิดให้มึงสิครับไอ้เหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์มาดิมาดิสัตว์ มาดิเหี้ยเจ็ดเจ๊แม่ย่อย อ๋อมึงกล้ามึงกล้ารู้เหรอ ไอ้เช่มามาไอ้สัตว์มามามาเดี๋ยวกู จะล่อให้สาแก่ใจเลยขับชนแม่งเลย ไอ้เหี้ย กูลอยเลยเหี้ยแม่งสัตว์ลอยเลยกู ฮะไอ้เหี้ยแม่งลอยเลยสัตว์เอ้ย เจ็บไหมย่อย สัตว์ลอยลอยหน้านิ่งเลยเหี้ย ลอยเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยละกูไอ้สัตว์ โอ้ย ยัดมัน เฮ้ย โอ้ยเอ้ยสัตว์กูบอกแล้วอย่าขับรถไอ้เหี้ยมึงตายสัตว์ จะไปไอ้เหี้ยตายไหนไม่ได้ ว่าตายไหนไม่ตายมึงมาตายนี่ด้วย เว้ยกำ ไอ้เหี้ย ชิบหายละ ล่อแม่งเลยสัตว์เจ็บไหมไอ้เหี้ยฆ่าเพื่อนกู เฮ้ยกูล่อดิจะปล่อยสัตว์บนไฟฟ้าแม่งล่อแม่งเลยเชี่ย ล่อแม่งเลยสัตว์ เอาจริงนะไม่น่ามาทำอย่างนี้เลย ไอสัตว์เอาเอาเอากับกูนักหลายเฮียแม่งไอสัตว์เอ้ย เออไอสัตว์จบสักทีไอ้เหี้ย เออสิบสามสิบสามคนเต็ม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  เออเปิดเพลงชัยชนะเว้ยชนะแล้วเว้ย ชนะแล้วเว้ย ยิงปืนฉอกมากเลยเจ้ยช็อตมากเลย ทิ้งให้รางวัลหมดมากเลยเอ้ย No จะหมดแล้วจะหมดแล้วเดี๋ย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 วให้มันมาแป้งเลย มาเลยต่อเลย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งไอ้เหี้ยทางรถเลยเหี้ยแค่ เออมันว่ะมันดีมันดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเอาต่อเอาต่อสีสิ่งกระจายแน่กู หนักกูล่อแม่งเลย ไอ้เหี้ยล่อล่อล่อยันนานสัตว์ รอน้ำรอน้ำเหี้ยอะไรล่ะกูไปดิไปดิสัตว์ไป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 รอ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  เข้าแมทเลยเข้าแมทเลยน้องเข้าแมทเลยมาเลยมาเลยมาเลยเออเข้าแมทแม่งเลย ไอ้สัตว์กำลังมัน มามามาล่อล่อให้มันเลยเฮียโอ้ยสัตว์เอ้ยงานเลยกู มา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 เรามาทำให้มันมันกันให้มันจบไปเลย ไอ้คิวไม่ต้องสนใจมากไอ้สัตว์แม่งใครกวนตีนกูไม่สนกูรู้แค่คนเดียวคือกูชนะอันดับหนึ่งได้ทีมกูสบายใจแล้วไอ้เหี้ย มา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 เอาแม่งให้สะใจเลยสัตว์เอ้ยแม่ง เจ็บมากเอาแม่งให้เละเลยไอ้เหี้ย คุยกับทีม สวัสดีครับทีมทุกท่านครับตอนนี้ถ้าเราทุกคนพร้อมแล้ว จัดกระสุนไปเลยสิว่ารออะไรเล่ารออะไรเล่าจัดกระสุนเลยสิว่ารออะไรเล่า เอาให้มัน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  พร้อมหรือยังล่ะก็ไปกันเลยสิวะ เฮ้ย ไป มาเริ่มไปไป ไปไป ไป ไม่ไม่เลย เอาละลงเลยลงก่อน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  ลง ลงมากเลยเออแต่ลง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  เฮ้ยลงแล้วเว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 ้ยตอนนี้ทีมเหมือนกำลังลงไปที่แถวหน้าแถวสองแถวสามกำลังลงไปทางของสุน ขึ้นทางเหนือพวกเขาขึ้นทางเหนือเดี๋ยวเราตามไปสมทบ ขับรถตามไปเลยจะทื่อแม่งเลยเออลุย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  ลุยจะกระสุนหมดนี่แหละแม่งกระสุนมีแค่ไหนกูไม่เอาละไม่สนกูบอกเลย กระสุนกูเจ๊งก็ให้แม่งเจ๊งไปงั้นแหละ หนูร้อนเลยล่ะไปเลยสิวะ เออติดขับเอา หืมดังๆเลยลูกพ่อ แม่งปืนนี้ดังจริงๆ ไม่เอาแค่กระบอกเดียว ไม่เอาสอง สองไปแม่ง จะวิ่งนานไม่ได้ เอาจริงนะถ้าแม่งเล่นได้ดีกว่านี้หน่อย เวลาไม่ขอละ เอาฟังเลย เอาทิ้งก่อนสัตว์แม่ง อยากเออวันนี้กูโลกแม่งเลยเหี้ย รอสิไปสิว่ารออะไรล่ะกู ฆ่าแม่งทิ้งเลยเออเหี้ย วิ่งต่อเนื่องไปวิ่ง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  วิ่งไป เดี๋ยวเบอร์หนึ่งให้เบอร์อื่นกำลังเครื่องผสมทบ สองกับสามกำลังสมทบกำลังแย่แล้วเดี๋ยวต้องเล็งกระสุนให้พร้อมเลย เอ้ยกระสุนต้องพร้อมอ่ะไอ้เหี้ยระเบิดต้องมีอ่ะ ของที่ยังไม่สุดแต่กูจะให้มันสุดสัตว์ เอาวางแมชมันแล้ววันนี้ก็เอาให้มันนะให้เป็น แบบว่ามันก็ไปให้สุดสุดที่ยังไม่อยู่ที่ยังไม่สุดแล้วเลย อ้าวสัตว์ยิงมาเหรอยิงมา จดยัดระเบิดใส่ดิครับไอ้สัตว์รออะไรล่ะ รออะไรล่ะไอ้แม่ง เออไอ้สัตว์ไหนไหนเหี้ย ไก่มึงกลัว บอกแล้วว่ามาช้าระวังมันระเบิดที่แค่ตูด ไอ้เหี้ยชิบหาย